สวัสดีค่ะ วันนี้ วันหยุดวันเสาร์ค่ะ เราจะไป <coughs> เที่ยวที่
เที่ยวต่างจังหวัด
เราจะไปเที่ยวจุดชมวิวเขาพระตำหนักที่จังหวัดพัทยานะคะ อันนี้
จังหวัดพัทยา
จังหวัดชลบุรีค่ะอำเภอบางละมุงค่ะ
เทศบาลตำบลเทศบาลพัทยา
ก็คือไปเที่ยวพัทยานะคะ ก็ตอนนี้เครื่องออกจากบ้านค่ะหกเจ็ดโมงแล้วแหละ ออกจากบ้านเดี๋ยว วันนี้เราจะไปเที่ยวกันดีใจค่ะ ไม่ได้ออกจากบ้านมานานหลังโควิดเราจะไปหลาลาที่เขาพระตำหนักกันเดี๋ยวเพิ่งมาถึงกันวันนี้ได้จอดรถข้างล่างค่ะ มาสายนิดหน่อยเพราะตอนนี้เก้าโมงสี่สิบสามแล้ว
ปกติเรามาถึงประมาณเจ็ดโมงกว่า
ถ้ามาถึงเร็วกว่านี้ก็ ส่วนมากก็จะจอด แต่ก่อนเคยมาเคยจอดข้างบนได้และอีกอย่างข้างบนมันมีที่ที่ว่างได้จอดได้ค่ะ แต่ตอนนี้ เมื่อกี้ไปวนแล้วได้ผลสุดท้ายไม่มีที่จอดก็เลยได้ลงมานะคะ
รถเขาเงามากเลย
ก็เดี๋ยวให้ดูจุดที่เราจะขึ้นไปกันก่อน ว้าวนะคะ คือจุดที่เราจะขึ้นไป ตรงนี้ลานจอดรถด้านล่างนะคะ โอเค แล้วเราก็จะไปเดินขึ้นเขากัน โอเคค่ะ เดินขึ้นเขากันค่ะอ๋อแดดร้อนๆหลบแดดค่ะหลบแดด แดดร้อนมากเลย
คน
แดดร้อนมากเลยค่ะ
คนบางคนลืมหมวกมา
ลืมมาหมวกด้วย เดี๋ยวคุณหมอจะพาเดิน ขึ้นเขาพระตำหนัก
โอ้โห
โอ้โห
ชันมาก
ชันมากๆเลยค่ะ แต่เราจะสู้ไปด้วยกัน สู้ คุณหมอสู้ใช่ไหมคะ
เขาคิดจะกูยังไปมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกันค่ะ โอเค ไป คุณหมอ ไหวไหมคะ <laughs> ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
ซื้อซื้อไอ้
ขึ้นเขากัน
เสี่ยวมี่ไอ้ไฟฟ้ามาใช้อีกมั้ย แล้วลงก็ปล่อยลง โอ้โหแค่ขึ้นมาหน่อยนึง ขาตึงเลย อะไร
เราเปลี่ยนใจเหอะ กลับกันไปไม่งั้นตายเนี่ยเลยขากลับมาอีก คุณหมอปะแค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย คิดถึงทุกคน
ไหนบอกคนเราจะขึ้น
มาด้านบนเขาพระตำหนักแล้วนะคะ ส่วนตรงโน้นก็จะเป็นเขาพระบาทพัทยานะคะแต่ตรงนี้ก็จะมีจุดชมวิวเขาพระตำหนัก ส่วนตรงโน้นนะคะ เขาพระบาทพัทยานะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปให้เราบูชา มีรอยพุทธบาท แล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนให้เราบูชาค่ะ แต่ตอนนี้หนูเพิ่งมาถึงค่ะ หนูมาอยู่ตรงจุดชมวิวนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ดูวิวรอบๆนะคะ จุดชมวิวพัทยาสวยมากๆเลย ว้าว จุดชมวิวพัทยาค่ะ คนก็จะมาเที่ยวกันตรงจุดชมวิวนี้มากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดิน เข้าไปตรง สถานีวิทยุสทห้านะคะ เป็นจุดชมวิวซึ่งจะมี จุดที่นักท่องเที่ยวมากันบ่อยๆ ไปค่ะคุณหมอ
อืม
ไปค่ะ ไปกันเลย
จอดตรงนี้เลย
มีคนรอหนูอยู่ จอดรอคนหรือเปล่าคะ
จอดรอวีออส
ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาเขตตรง ตรงนี้แล้วนะคะ ของเขตของสทห้าค่ะ พัทยา ก็จะมีสวัสดิการจุดนักท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้จะเป็นสถานีวิทยุนะคะ ของ เชื่อมโยง สถานีวิทยุของของททบห้าหรือเปล่าคุณหมอจำไม่ผิด ก็มีคลื่น เอฟ เอ็ม แล้วก็มีวิทยุสื่อสารนะคะ ว้าวเสาร์นี้ มากี่ปีก็ยังอยู่เหมือนเดิมเสาร์นี้
ที่นี้มีห้องพัก
<laughs> ค่ะ
จันทร์ถึงพฤหัสคืนละเจ็ดร้อย
อ๋อ
ศุกร์ถึงอาทิตย์เจ็ดร้อยห้าสิบ
จะมาเหรอคะ
นี่ไงห้องพัก
ไหน ตรงไหนห้องพัก
เนี่ยมีแอร์มี
โอ้ตรงนี้มีห้องพักค่ะคุณหมอบอก
เครื่องทำน้ำอุ่น ก็น่ะไป
ตรงไหน
มีแอร์ทำน้ำอุ่นอินเทอร์เน็ต
ฮะ
มีแอร์เครื่องทำน้ำอุ่น
อ๋อ ป้ายอยู่ตรงนั้นนะคะ มีที่พัก
นี่แน่เลยที่จอดเขา
ใช่ บริการห้องพักปรับอากาศจันทร์ถึงพฤหัสราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคืน โอ้ ไม่แพงค่ะ
เขามีที่จอด
ไม่แพงค่ะ ไม่แพงค่ะ
เขามีที่จอดให้ด้วย
ตอนนี้เรามาถึงด้านบนแล้ว เดี๋ยวเราไป จุดที่สทห้านะคะ ส่วนมากก็จะเป็น จุดสทห้ากัน โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูวิวดีกว่า
นี่เด็ดแรงจับ
จุดสทห้าค่ะ แดดร้อนมากเลย หนูก็ไม่ได้เอาหมวกมาด้วยคุณหมอ ร่มก็ไม่ได้เอามา น่าสงสารมากเลยค่ะ
แค่ได้ตัวเปล่ายังเหนื่อยขนาดนี้ถือร่มยังเหนื่อย
คือร่มหาเหนื่อยขนาดไหน
กลายเป็นไม้เท้าอ่ะ
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ไหว้ ไหว้ของ อะไรอ่ะ พระบรมเจ้าวงเธอ พระองค์เจ้าอากาศเกียรติวงศ์ชุมพร อ๋อ กรมหลวงชุมพรค่ะ สวัสดีค่ะ หนูไม่ได้มาสวัสดีนานแล้ว สวัสดีนะคะ กรมหลวงชุมพร สวัสดีค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะคะ ก็จะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วก็ ดูวิวรอบๆนะคะ ของพัทยา ส่วนมากวิวที่เป็นจุดชมหลักๆก็จะเป็นฝั่งนี้นะ ทิศที่ชมหาดของตัวพัทยาก็คือพัทยา ตรงนี้เป็นที่เราอยู่ก็คือพัทยาใต้ ตรงที่เรามองไปก็จะเป็นพัทยากลางและพัทยาเหนือ โซนนู้นนะคะ กว้างดี โอเคค่ะ ดูวิวเลย อุ้ย ดูคุณหมอก่อน วิวรอบๆค่ะ แดดได้ใจมากเลยค่ะตอนนี้ ถ้ามาตอนนี้ข้อข้อดีอย่างคือแดดแรงมากเลย ข้อเสียอย่างเดียวคือร้อนค่ะ แต่ <laughs> แดดดีมากเขาบอก แดดดีมากเลยแต่ร้อน โอเคค่ะ เดี๋ยว จุดนี้คือจุดชมวิวนะคะ ไปรอบๆก็จะเห็น วายบาลานซ์ เดี๋ยวหนูให้ดูวิวรอบๆนะคะอีกรอบ จุดชมวิวหลักอย่างที่บอกนะคะ ตรงนู้นก็คือเป็นพัทยากลางเนาะ ห้างของ Harbor Mall ก็อยู่ทางเซ็นทรัลก็อยู่ตรงนู้น อ๋อที่เรามองเห็นอยู่ตรงกลางเห็นไหมคะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็คือจุดพัทยาที่เขาจุดชมวิวหลักๆ ก็คือตรงนี้แหละค่ะ ที่เขาจะมาชมกัน ทางโน้นกระโซนเดี๋ยว วันนี้เมฆสวยค่ะ มาได้บรรยากาศพอดีเลย แต่ว่าแดดจะร้อนมากๆเลย ยังไงก็ชมวิวบรรยากาศนะคะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวสักพักก็คงจะเดินกลับแล้ว จุดนี้คือจุดชมวิวเขาพระตำหนักนะคะ ที่พัทยาหากใครแวะเวียนผ่านมาก็สามารถมาเที่ยวมาแวะกันได้นะคะ ชมวิวที่พัทยาก็คือ ก็เป็นที่สักการะแล้วก็บูชาของคนที่นี่ที่เขามาเที่ยวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันเลย
แมวป่า แมวป่า นี่ตรงนี้วิวสวย
ตรงนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวต่างๆ แต่ก็สามารถมองเห็นวิวด้านล่างด้วยด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูวิวด้านล่างกัน
นี่ไม่มีกิ่งไม้บังตรงเนี้ย
ตรงนี้ก็จะมองเห็นวิวพัทยารอบๆนะคะเหมือนกัน ว้าว ก็สวยงามค่ะวันนี้อย่างที่บอกนะคะ ฝนไม่ฝนไม่มามืด <laughs> แต่ว่ามันก็แดดร้อนนิดนึงแต่ภาพมองกันออกมาสวยนะคะวิวสวยมากเลย ว้าว เห็นคุณหมอถ่ายรูปด้วยค่ะ เลนส์วายมันสุดยอดมาก
ใช่ค่ะ มันสวยครับ มันโค้งสวยมาก ระยองมันจะเที่ยวเที่ยวท้องถิ่น
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปวัดกัน
มีเงาขาไหม
โอเคลูกอืมถ่ายไปก่อนเนาะถ่ายไปก่อน
ไม่ได้เปิดจอไว้หรอ
ปิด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 ขออนุญาตเปิด
เองจะไปแวะวัดนั้น
ฮะไม่ หนูจะไปแวะเซเว่นหนูร้อนแล้ว เขาก็บอกเขา ขอถ่ายวิดีโอ หนูเดินถ่ายวิดีโอเสร็จ หนูจะร้อนมากเลย หนูไปตัดเอาแล้วกันหนูร้อน จุดที่เข้ามาแปะกันก็คือจุดพุทธบาทนะคะ
ยังไม่แวะ ดูการปักของตา ดอกไม้ธูปเทียน
ไม่ หนูร้อนแล้วมันจะเป็นลม โอเคค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็คือรอยพุทธบาท ที่ จุดชมวิวตรงนี้ก็จะมีวัด ก็สามารถมาไหว้ ชมแล้วก็มาทำบุญกันได้นะคะส่วน ทำบุญก็ให้เราดูกันแล้วเนาะวิดีโอแล้วก็ หลังจากนี้ก็คือตรงนี้จุดชมวิวหมดแล้วค่ะส่วนที่เหลือด้านล่างก็จะเป็น เขาพระตำหนักก็จะอยู่ด้านล่างนะคะตามแผนที่ตาม location ค้นหาได้เลยค่ะ จุดชมวิวเขาพระตำหนักก็สามารถที่จะมาชมกันได้ แต่ ที่จอดรถจะน้อยนิดนึงเนาะก็จะมีที่จอดรถด้านหลังนิดหน่อยแล้วก็ ด้านข้างได้อีกนิดหน่อยส่วนก็ ตรงนั้นก็จะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หลังจากนี้ก็จบแล้ว โอเคค่ะก็ เดี๋ยวก็จะเดินลงไปที่จอดรถด้านล่างกันแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู จุดชมวิวกันอีกรอบ
เขาวิ่งอยู่เลยเขากี่รอบแล้ววะเนี่ย
มีผู้หญิงสองคนคุณหมอคล้ายกันใส่ชุดเดียวกัน
มาด้วยกันหรือเปล่า ไม่มีไฟเหรอทำไมมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วย
โอเคค่ะจุดชมวิวเสร็จแล้วปะเดี๋ยวเราเดินกลับกันที่ ที่จอดรถอยู่ด้านล่างค่ะไม่ต้องรีบก็ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า ข้างบนมันแค่นี้ แผงโซลาร์เซลล์น่าจะเป็นตัว อ๋อเป็นไฟกระพริบกันรถ ก็เดี๋ยวเดินลงไปด้านล่าง ชมวิวกันโอเคค่ะกลับแล้ว สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะจะกลับกันแล้ว เดี๋ยวก็เดินลงไปเรื่อยๆจนถึงที่จอดรถก็คงจะกลับแล้วค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ